สวัสดีจ้า พบกับพี่ใหม่จากช่อง Have Funny นะคะ คลิปนี้นะคะพี่ก็จะมาสอนเอาตัวละครจีนนั่นเองนะคะ มีน้องขอมานะคะ ว่าขอวิธีทำตัวนาจาหน่อยนะคะ แต่ว่าอวตารนาจาเนี่ยน่าจะหมดเขตรับไปแล้วเนาะ ก็ตอนนี้ก็จะเหลือแต่ตัวผู้หญิงแล้วก็ตัวผู้ชายที่เป็นหน้าปกเลยนะคะ ในเกม Luobu Mystery Box Hunt นั่นเองนะคะ นี่หน้าปกนะคะเราก็จะเห็นว่ามีผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะคะ นี่คือตัวละครที่เราจะสามารถไปแลกได้เมื่อเก็บกล่องครบแล้วนะคะ จากคลิปที่แล้วนะคะ ที่พี่พาไปทำดอกไม้บานบนหัวนะคะ ก็จะได้ สิบสอง กล่องใช่ไหมคะ คลิปนี้นะคะพี่ก็จะมาบอกตั้งแต่กล่องที่ สิบสาม ถึงกล่องที่ ยี่สิบ นะคะ ซึ่งแต่ละ ไอ ดี นะคะเขาจะทำการล็อกที่ไม่เหมือนกันนะคะ ดังนั้นเราจะต้องแชร์นะคะ แชร์กับเพื่อนที่อยู่ในแมปนะคะ ว่าอันที่เราต้องการอยู่ตรงไหนนะคะ ถ้าเพื่อนเขามีแล้วนะคะ เขาก็จะสามารถแชร์ไปที่เราได้ ถ้ามีเพื่อนอยู่ในแมปนะคะ เวลากดแชร์เนี่ยมันจะขึ้นชื่อเพื่อน แล้วก็ส่ง location ไปให้ได้นะคะ ว่าของชิ้นเนี้ยมันอยู่ตรงไหนนั่นเอง เอาล่ะพี่จะมาบอกกล่องที่ สิบสาม ถึง ยี่สิบ เลยนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้รับกล่องที่ หนึ่ง ถึงกล่องที่ สิบสอง นะคะ ก็ไปดูคลิปที่แล้วก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวพี่เอาขึ้นไว้หน้าจอด้านบนเลย โอเค ไปกันเลย ตอนนี้นะคะเราก็ได้ครบ ยี่สิบ กล่องแล้วนะคะ เราก็มาที่ประตูนะคะ แล้วก็ทำบั๊กนะคะ นั่นก็คือตอนแรกนะคะ เราใช้ไม้กวาดนะคะ เอาหัวปักจิ้มพื้นตรงข้างๆรั้วก่อนนะคะ จากนั้นก็ก็ใส่น้องไดโนเสาร์นะคะ มันก็จะทำการบั๊กกระเด็นเราออกมาจากในตัวเมืองนะคะ แล้วก็ไปด้านล่างเลย ด้านล่างแบบนั้นก็จะมีซุ้มอยู่นะคะ แบบนี้ แล้วก็กดรับเลยนะคะเขาก็จะให้เลือกตัวละครนะคะ ว่าเราจะเลือกตัวผู้ชายหรือตัวผู้หญิง เลือกได้แค่คนละหนึ่งตัวเท่านั้นนะคะ อ่ะพี่เลือกตัวผู้หญิงนะคะ อ่ะได้แล้ว หลังจากเรารับของเสร็จแล้วนะคะ มีน้องๆนะคะที่ถามว่าอยากได้ชุดนาจาใช่ไหมคะ ชุดนาจาอยู่นี่ทุกคนอ่านี่นะคะคือชุดนาจานะคะ แต่ว่าตอนนี้เขาได้เอาออกไปแล้วนะคะ ไม่สามารถรับได้เนาะก็ได้แค่ดูอย่างเดียวนะคะ ตอนนี้รับไม่ได้เลยนะ นี่ทุกคนได้เป็นเอาเป็นว่าเป็นตัวละครแล้วนะน่ารักมากเลยนะคะที่อาจจะมารับช้าหน่อยนะคะ ตอนที่ว่ามีกิจกรรมช่วงนั้นไม่ได้มารับมารับตอนนี้กับน้องๆที่ยังไม่เคยรับนะคะก็มารับพร้อมๆกันเลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวไปลองดูในแมปดีกว่านะคะว่าจะเป็นยังไง อ่าและนี่ก็คือตัวละครนะคะที่พี่ได้รับมานะคะ มันสามารถเลือกนะคะระหว่างชายหรือหญิงนะคะ ให้เราเลือกได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะคะ ถ้าเราไปหากล่องครบหมดแล้ว ยี่สิบ กล่องนะคะ ก็ไปแลกตามในคลิปได้เลยนะคะ ก็เลือกเอาแล้วกันเนาะว่าชอบผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะ ก็สำหรับน้องๆที่ยังไม่มีแบบพี่นะคะ ก็ไปรับกันนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ไปแล้วจ้า